สวัสดีนะครับผมทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องบ่าวหาดใหญ่ Channel นะครับผมก็ห่างหายกับการทำคลิปไปนานนะฮะผม วันนี้นะครับผมก็ จะทำการนะครับ แยกบ่อนะครับเป็นปลากัดลูกเชื้อนะครับที่ เชื้อสูงนะครับค่อนข้างสูงนะครับก็ประมาณนะครับ 60% แน่นอนนะครับก็อยู่ในนั้นราวๆ 60% นะครับผม ก็แม่จะเป็นแก้มเขียวสุดเบอร์นะครับ ส่วนพ่อจะเป็นลูก50นะฮะผมก็ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผมว่า ปลาประมาณ3 เดือน 3 เดือนนะครับถามว่าทำไม3 เดือนตัวเล็กจังนะครับผมก็เป็นเทคนิคนิดนึงนะครับผมการคุมอาหารนะครับไม่ให้ปลานั้นโตเกินไปนะครับผมเพื่อที่จะไปกัดกับปลาลูกเชื้อนะครับเชื้อต่ำได้นะครับผมก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับผมว่า ปลาลูก60นะครับจะมีรูปร่างแบบใดนะครับผมก็เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปชมนะครับผมก็นี่นะครับจะเป็นปลาเชื้อต่ำทางนั้นนะครับที่ผมหมักไว้นะครับผม ฮะก็ จะเป็นเชื้อ25 30ผิวออกลูกทุ่งเลยนะครับ หมักไว้เต็มเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ก็นี่นะครับ อันนี้ผมก็คัดมานะครับผมส่วนหัวปลาผมหมักแล้วนะครับ หมักแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าปลาเชื้อ60นะครับจะ มีรูปร่างลักษณะแบบใดนะครับผมจะเป็น ทางจะออกไปทางลูกผิวท่องหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวจะไปดูนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือหน้าตาของลูก60นะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับลูก60นะครับนี่ก็จะคัดพวกออกสีแล้วนะครับผม บางตัวเดี๋ยวดูตัวที่ ไม่ อัดอาหารไม่เท่าไหร่ก็จับขายได้แล้วมั้งครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะฮะ อุ้ยตะเกียบไม่มีนะครับตัวนี้ตะเกียบไม่มีนะฮะ นี่นะครับดูทรงดูสีดูรูปร่างเขานะครับ นี่จะเป็นเชื้อ60นะฮะ ไม่ตะเกียบไม่มีวะ เดี๋ยวดู นี่ก็ผิวต่ำนะครับแม่เขาผิวต่ำมากนะครับ นี่นะฮะสวยนะ ก็ จะเห็นได้ว่าเขาจะมีเส้นย้อนนะครับเส้นย้อนหางนิดนึงนะฮะ อยู่กันไม่นิ่งเลย นี่นะครับ สวยนะตัวนี้อ่ะโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่รับชมกันแล้วนะครับ แล้วก็ อยากจะ สั่งซื้อนะครับ ผมก็ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางติดต่อไว้นะครับ ผมก็ นี่นะครับ ก็จะเป็นนะครับพิมพ์ชื่อเฟซมาเลยนะครับ ผมปลากัดป่าลูกช้อนภาคใต้นะครับ นี่มันจะขึ้นอยู่แบบนี้นะฮะผม ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปกันต่อนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปนานนะครับผม ช่วงนี้ก็ทำงานเยอะด้วยนะครับ บวกกับ ที่หาดใหญ่ก็น้ำท่วมนะครับผม เพราะว่าผมทำงานประจำด้วยนะครับผมก็ สวัสดีนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ